ขอให้ร่างกายนี้
เป็นของพระเยซู
เป็นของพระเยซู
แต่เพียงผู้เดียว
เป็นผู้เดียว
ขอเลือดของพระเยซูเทลงมา
ขอเลือดพระเยซู เทลงมา
ขอไฟจากสวรรค์เทลงมา
อะไรขอไฟ จากสวรรค์เทลง
ออกมา ร้อนมาขึ้นตีมันขึ้นมา อ้าววิ่งได้แล้ววิ่งนี่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ขอบคุณพระเยซูด้วยพูดเลยขอบคุณพระเยซู
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยเด้อที่ทำให้ป้าดีขึ้นเนี่ย
พระเยซูทำครับผมไม่ได้ทำ
เราก็เป็นไอ้ลูกของพระเยซูโคตรก็ดูพระเยซูเหมือนกันนั่นแหละ ป้า
ยกแข้งยกขาเอายก ยกแข้งยกขาได้ไหม ได้แล้ว อ่ะป้าทำอีกอย่างนึงให้ผมผมจะเอาคลิปไปสอนไปยกถังน้ำลากมาหน้าบ้านและเดี๋ยวผมจะให้อธิษฐานชำระบ้านไปยกมาเลยจากที่ไม่เคยยกนะ เดินไปยกถังน้ำมาเลยเอามาหน้าบ้านนี่เดี๋ยวจะชำระบ้านด้วย ยกมาเลยถังที่ไม่เคยยกนั่นแหละถังที่ว่า บอกหลานไม่ต้องใส่น้ำเยอะขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ไอ้ที่ยกไม่ค่อยได้ถังเปล่าน่ะ ยกมาดูสิหลานมันแกล้งยกมาเลย นี่ยกได้เว้ย <laughs> อ้าวเมื่อก่อนยกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยอ่ะ
กี่ปีอะยกไม่ได้มาแล้วกี่ปีเนี่ย
แต่ว่าสองห้าเก้าอ่ะ
โอ้ยห้าเก้า หกสิบหกหนึ่งหกสองหกสามอุ้ยห้าปีนี่
ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วทำไมไม่รีบมาหาพระเยซู
ก็ไม่รู้หนูนาเขาเพิ่งมาแนะนำให้ป้าไง
เออ
เนี่ย
พี่หนูนาก็ตัวดี
เอ้าก็หนูทำงานตลอดการหนูเพิ่งมาเห็นเกป่วยเนาะ
ย่า เมื่อ
ได้ยาย
เมื่อก่อนยายยกถังน้ำได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้เลยยายเดินได้ไหม เราวิ่งได้ไหมวิ่งแบบเมื่อกี้ได้ไหม พระเยซูเจ๋งไหม
สิง
เชื่อพระเยซูนะลูกรู้จักพระเยซูยัง รู้
รับแล้วค่ะอาจารย์รับเชื่อแล้ว
รู้จักได้ไปโบสถ์หรือยังคะ
ยัง
เหรอไปโบสถ์นะอัศจรรย์ไหมเนี่ยพระเยซูทำให้ยายเดินได้ยกถังน้ำได้อัศจรรย์ไหม
แม่ แม่ไปแม่จะตีอยู่
อัศจรรย์ไหม
อาจารย์
เอออย่าไปทำอะไรแปลกๆนะเอาพระเยซูนะลูกนะ นะพระเยซูมีจริงอธิษฐานต่อพระเยซูไปถามพี่หนูนา นะว่าอธิษฐานยังไงอ่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่หนูนาครับคุยกับพี่หนูนาสั้นๆหน่อย
ค่ะ
พี่เอาพระเจ้าพี่ก็เอาพระเจ้าจริงๆนะกว่าจะหลุดของพี่มาพี่ก็ยังมีอะไรที่ต้องเคลียร์อยู่นะ
สวัสดีค่ะ
อืม
หนูก็ยังมีอาจารย์ วูบวาบวูบวาบอยู่อาจารย์นี่ถามอยู่ก็วูบวาบวูบวาบอยู่
เออก็ไม่รู้ละก็เราก็หลงทางออกไปเอาอะไรมาเยอะแต่ก็ยังดีใจที่มาเอาของพระเจ้าพอมาเอาของพระเจ้ามันก็มีบางอย่างออกไปสู้ๆลูกสาวมะเร็งก็หายแล้วนี่
หายแล้วค่ะอาจารย์เนี่ยลูกแชทมาคุยอยู่เลยว่ายังติดต่ออาจารย์ไม่ได้เลยว่า
โอ้ยพี่
ให้ช่วยป้านี่แหละ
ไม่รู้ล่วงหน้าเนาะพี่สาวป้าก็ตายไปเพราะมะเร็งนี่แหละ
เอาเหรอ
ถ้ารู้แต่ล่วงหน้าพี่สาวพี่สาวป้าก็ไม่ตายหรอก
ไม่เป็นไรตอนนี้ป้านะไปประกาศที่บ้านเลยนะพระเยซูเป็นจริงใครป่วยถ้าเขาเชื่อบอกหนูนะผมอธิษฐานให้เอา
จ้ะจ้ะ
เอาคนไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยอธิษฐานให้ง่ายกว่าคนที่เชื่อพระเจ้าชอบดื้อ <laughs> เออ คนที่เชื่อพระเจ้านะชอบดื้อคนไม่เชื่อพระเจ้านี่ได้ง่ายได้ดายดีจังเลย
ป้านั่งนานไม่ได้ถึงสองชั่วโมงนะเมื่อวานไม่นั่งสองชั่วโมงที่หนูนาก็ให้ ดูไอ้อันนี้ให้
อืม
รายการสดเมื่อวานเนี่ย
ออนไลน์คลิปของผมที่ส่งให้นะ
ใช้ชีวิตอาจารย์
ดี
จากไอ้สี่โมงถึงเที่ยงเมื่อวานเนี่ยป้านั่งได้โดยที่ว่าไม่หิวอะไรเลย
ก็เพราะป้านั่งตั้งใจเมื่อวานนั่นแหละวันนี้ก็เลยอธิษฐานได้ออกง่ายดี ถ้าป้าไม่ตั้งใจป้าไม่หิวกระหายป้าไม่อยากได้ไม่เชื่อพระเยซูโอ๊ยพระเยซูเองโง่ไม่จริงหรอกป้าไม่นั่งดูนะป้าก็ไม่ได้วันนี้เพราะป้าเชื่อนั่นแหละป้าได้ใครนะไปบอกใครนะใครเจ็บใครป่วยอยากเชื่อพระเยซูนะไปนั่งดูหนึ่งคลิปนั่งดูเสร็จแล้วให้เขาโทรมาหาผมอธิษฐานหาย เพราะเขาหิวกระหายไงถึงแม้มาไม่มาเป็นตัวแต่พระเจ้าอยู่บนสวรรค์พระเจ้ามาเห็นพระเจ้ามองดูเห็นไปบอกเขาเนอะถึงความยิ่งใหญ่ของพระเยซูนะ อ่าอ่ะพี่หนูนาพระเจ้าอวยพรครับเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปสอนเอเมน
ขอบคุณมากเลยจ้ะ
พระเจ้าอวยพรครับเอาพระเยซูจริงๆนะ
จ้า
สวัสดีครับ